HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
คุณเสมาบุญนาคค่ะ Hello, how are you today? คุณเสมาบุญนาค
Yeah, I'm very very I'm very fine.
Yeah.
Yeah, thank you.
Where is Sema? Where is Sema? เสมาอยู่ไหน คุณดูเสื้อข้างในก่อนได้ไหมก่อนที่จะเข้าเรื่องฟุตบอลของคุณ เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขินจังเลยอ่ะ
ขอดูเสื้อข้างในหน่อย
วันนี้มีหลายเรื่องเลยนะ
เดี๋ยว
เจ้าเรื่องไหนก่อนวันนี้มีหลายเรื่องเลย
อย่าเพิ่ง เราสัญญากันว่าเราจะต้องใส่เสื้อเหมือนกันก่อนอื่นคุณเปิดเสื้อก็ดูข้างในคุณดูข้างในก่อน
ก็เหมือนไงก็เหมือนไง อ่ะเดี๋ยวก่อนสิขอโชว์ตัวนี้ก่อนสิ
เนี่ยเอาไม่เอาเรื่องงานก่อนเอาเรื่องของฟุตบอลก่อน
อย่าไปล้อเขาอย่าไปล้อเขาไม่เอาคนเราเกมกีฬามันมีแพ้มันมีชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลอยู่แล้วไม่มีทีมไหนที่เขาจะชนะได้ตลอดไปหรอกอย่าไปล้อเขาไม่เอานิสัยไม่ดีเลย
เหรอ
เอานี่ดูตัวข้างในนี่เอาดูตัวข้างในดิใช่เมื่อคืน 3-0 ใช่ใช่ใช่ ดูตัวข้างใน
นี่แหละเย
เอ๊ เป็นไงเป็นไง ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ในใจแต่ว่าเจสรอยอยู่ในสายเลือดนะครับผม
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ หลายคนมารอกันนะ
ไม่อยากจะถามว่าให้เข้ามาทำไมเหลืออีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็ข่าวต้นชั่วโมงก็ได้เข้ามาทำไม
เข้ามา ก็คิดถึงเดี๋ยวก่อนคุณก่อนที่จะ
ว่าไง
คุณอย่าเพิ่งหัวเราะคุณไม่เคยปกตินะวันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยสีผมคุณเนี่ย
อันนี้ปิดงอกไม่เกี่ยวกับครบรอบจสร้อยจสร้อยไม่เกี่ยวครบรอบ33 ปีบอกตรงๆเลยว่าปิดงอกผมขาวมันเยอะ
โอ้ยเดี๋ยว
ก็เลยยอมปิดงอกไว้
ยอดคนเยอะมากเลยอ่ะ
ยอมปิดงอกไว้เฉยๆผมขาวเยอะแล้วนอกจากสายตาเริ่มยาวแล้วผมขาวก็ยังเยอะอยู่ก็เลยยอมปิดงอกไว้เฉยๆไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจเห็นไหมบอกแล้ววันนี้มีหลายเรื่อง
ค่ะ เอาไม่ต้องตกใจ วันนี้หลายคนนี่เข้ามาดูเยอะมากเลยอ่ะคุณเขาอาจจะแปลกไงว่าเอ๊ะวันนี้
วันนี้มีหลายเรื่อง ขออนุญาตไม่ทักนะฮะอ่านชื่อได้ไม่หมดนะฮะกว่าจะอ่านชื่อหมดนี่ข่าวต้นชั่วโมงมารอแล้วนะครับขออนุญาตนะครับวันนี้ขออนุญาตนะ
คุณเสมา โอ้เดี๋ยวนะก่อนอื่นขอขอบคุณคุณอำพรการอำนวยหน่อยนะคะที่ร่วมบริจาคเข้าสู่โครงการวีลแชร์จสร้อยที่ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ
ครับ ครับ ครับ
3,000 บาทค่ะ
เย้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก
จริงๆสามารถบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะครับสามารถ
ถูกต้อง
บริจาคเท่าไหร่ก็ได้เพียงแต่ว่า 1คันเนี่ยจำนวนเงินเนี่ย
ใช่
3,000 บาท
รวมกันได้อาจจะเป็น
แต่ว่าจริงๆบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
ถูกต้องนะคะ
โทรเข้ามาสอบถามเลขบัญชีได้ทางหลังไมค์นะครับ 1137หรือว่าดอกจัน 1808
ใช่ แต่โทรมาเนี่ยถ้าคุณเสมารับสายอาจจะบอกเลขที่บัญชีตัวเอง <laughs> มีฉาชีพชัดๆถูกค่ะ
ไม่มีหลายคนบอกว่าเสื้อสวย อยากได้ไหม
เชื้อตัวในหรือตัวนอก
เสื้อตัวนอกก็สวย นี่เสื้อตัวนอกก็สวย
ไม่เอาวันนี้คุณขอวันหนึ่งเอาเป็นเชื้อจสร้อยได้ไหมคุณ
พอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้ว
นะคะ
เขาเกลียดผมกันหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
วันนี้ครบรอบ33 ปีนะคะวันนี้ก็เลยอยากให้คุณนะในฐานะที่คุณก็อยู่จสร้อยมายาวนานนะก็
ใช่
birthday หน่อยสิวันเนี้ย
ให้ผม birthday จสร้อยเนี่ยนะ
ใช่คุณ birthday หน่อยสิ
โอ้ยมันตลกอ่ะ
ทำไมอ่ะคุณ
ทำงานที่นี่มา14 ปีให้ birthday สถานีตัวเองเนี่ยนะ
อ้าวก็ต้อง birthday เขาหน่อย
เราต้องให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมมา birthday เราไหมเหมือนเราอวยพรวันเกิดตัวเองอย่างนี้เหรอ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีหลายๆท่านนะฮะวันนี้ขออภัยจริงๆนะครับอาจจะอ่านชื่อได้ไม่หมดจริงๆนะฮะอย่างที่บอกถ้าเกิดอ่านหมดที่ข่าวต้นชั่วโมงมารอแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อยากได้เสื้อคุณเหรอ
ต้องขออภัย อยากได้เสื้อ
อยากได้เสื้อเหรอ
มีแจกไหมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าเสื้อมีแจกไหมมีแจก
มีแจกไหมเอาเสื้อคุณเสมาได้ไหมประมูลที่เท่าไหร่ดี
ไม่ ไม่เอามันมีกลิ่นเหม็นอับ
อันนั้นแหละเขาจะซื้อ
<laughs> เดี๋ยวให้จริงจังเลยอันนี้พูดจริงๆเลยแต่ว่าจริงๆทีมงานหลังไมค์บอกว่ายังไม่ให้บอกว่าเราจะมีการแจกเสื้อตัวนี้แบบที่เสมากับวรยาใส่อย่างเงี้ย
ค่ะ เนี่ย แล้วเมื่อกี้ดิฉันแอบถามคุณว่าวันนี้มีแจกอะไรไหมบอกไม่มีไง
ไม่มีก็วันนี้ไม่มีไม่ได้แจกวันนี้
วันนี้อ๋อไม่มีวันนี้
ไม่มีแจกวันนี้แต่ว่าเราแจกแน่ๆเสื้อแบบนี้เลยแบบที่เสมากับวรยาใส่ตอนนี้เลยนะครับแต่ว่าจะแจกก็ต่อเมื่อ
ต่อเมื่อ
HEY TRAFFIC ครบรอบ1ขวบก็คือใกล้แล้วแต่ไม่บอกว่าเมื่อไหร่แต่รายการ
อุ้ย
HEY TRAFFIC เนี่ยกำลังจะครบรอบ 1ปีแล้วนะครับ
อยู่กับดิฉันปะอยู่กับดิฉันด้วยปะ
ใช่ใช่ก็ต้อง
ดิฉันต้องใส่ด้วยมะวันนั้นน่ะ
ไม่ต้องแล้วแต่คุณแล้วแต่คุณ
ทำไมอ่ะ โอ
ไม่อยาก้บังคับคุณแล้วแต่คุณ
<laughs> แต่เรามีข้อแม้ดีกว่านะกิจกรรม
ใช่เรามีกิจกรรมร่วมสนุกเล่นเกมกันนิดๆหน่อยๆนะฮะก็จะแจกมีเสื้อตัวนี้แล้วก็อย่างที่วันนั้นผมบอกไปก็น่าจะมีแว่นกันแดดด้วยเพราะว่าช่วงนี้แดดแรงพอฝนไม่ตกแดดก็ร้อนรักษาสุขภาพดวงตากันก็เลยให้แว่นกันแดดไปด้วย
ค่ะ เอ้ย ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ อีกสัก 3 คนเนี่ยยอดเท่ากับ100แล้วนะโทรเข้ามาหน่อยได้ไหมตอนนี้ระหว่างนี้นะคะอยากให้เราคุยกัน2คนนะอยากให้
เป็นเซตเลย
Happy Birthday จสร้อยแล้วก็พูดคุยกับเราหน่อยนะคะว่า
ครับ
อยู่กับจสร้อยมากี่ปีแล้วนะคะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวพยายามจะคิดเป็นคำถามปลายเปิดแล้วกันเอาง่ายๆเอาง่ายๆคือจริงๆอยากแจกเพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าเสื้อสวยมากอยากจะได้จริงๆมันมีตรงเนี้ยที่เห็นว่าเป็นสีขาวมันมีหลายสีด้วยนะครับแล้วก็เสื้อ่เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะแต่สีดำนะมันก็มีเป็นสีอื่นด้วยเพียงแต่ว่าเราจะสุ่มเอาก็แล้วกันนะฮะเราจะสุ่มเอาว่าแต่ละท่านก็จะได้เสื้อสีไหนแบบไหนแต่แบบเดียว
ได้เลย ใช ใช่ ค่ะ แต่ถ้าเสื้อตัวไหนมีกลิ่น เนี่ยมีกลิ่นเนี่ยอาจจะเป็นของคุณเสมา
ไม่มีเราให้เสื้อใหม่เราให้เสื้อใหม่ใช่แว่นเราก็แว่นใหม่
<laughs> เอาเสื้อใหม่โอเค แบรนด์ใหม่เลย
แกะกล่องเลยนะฮะเดี๋ยวครบรอบ1ขวบ HEY TRAFFIC ซึ่งเป็นรายการอะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่อยู่มาได้จนถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวได้แจกกันวันนั้นแหละวันครบรอบ1 ขวบ
โอ้คุณก็บอกเลยวันที่เท่าไหร่ครบรอบน่ะเอางี้ดีกว่าคุณเข้ามา
ไม่ที่ดูเชิงคือจำไม่ได้ด้วยตัวเองอะจำไม่ได้ด้วยครบรอบเมื่อไหร่
คุณบอก 18ไม่ใช่หรอ
ใช่คุณเฉลยเขาละ
18
ไม่ต้องเล่นกันละทุกคนไม่ต้องเล่นกันละจบละจบแต่เพียงเท่านี้ละไม่ต้องเล่นกันละ
อยู่กับดิฉันด้วยวันนั้นนะคะดิฉันจะใส่เสื้อตัวนี้มาแล้วกันนะจะได้เห็นว่าเวลาใส่มาแล้วมันจะดูดีขนาดไหน
ใช่ใช่ นั่นแหละเดี๋ยวพอครบรอบนะฮะ 1ขวบ
ค่ะ
HEY TRAFFIC ก็เดี๋ยวจะมาแจกกันนะให้เป็นเซตเลยให้เป็นเสื้อด้วยแล้วก็อาจจะมีแว่นด้วยแว่นตากันแดดนะฮะ
หรอ อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะดิฉันชอบเวลามีการแจกของ
แล้วนอกเหนือจากเสื้อกับแว่นมีอีกนะ
มีอะไรอีก
ยังไม่บอกอันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีโตโยต้าด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ให้รถเลยเหรอ
คุณไปเคลียร์เขาเองฮะอันนี้วรยาพูดนะเสมาไม่ได้พูดนะ
ดิฉันตกใจ ดิฉันอยากได้พอดีเลยอ่ะหลายท่านมาทักทายกันด้วยแล้วก็มีหลายท่านเลยนะที่เพิ่งเคยเห็นคอมเมนต์มานะคุณสุรินทร์รัตน์บอกว่าอยู่กับจสร้อยมาตั้งแต่เริ่มขับรถปี
ครับ
2536 โอ้โห
โอ้ยาวนานมากยาวนานมากนะฮะอุ้ยมีคุณอาร์มเหรอบอกว่าอยากจะ
ใช่นะคะ
CF เสื้อผมด้วยจะเอาไปทำอะไรฮะเอาเป็นผ้าเช็ดรถเหรอฮะหรือเอาไปทำอะไรครับ
กลิ่นขี้เกลือด้วยนะคุณอามเอาไหมมีกลิ่นขี้เกลือด้วย
คุณจะไปนอนหนุนเหรอฮะเอาไปเปลี่ยนเป็นปลอกหมอนอะไรอย่างงี้เหรอขอบคุณนะครับทักทายหลายๆท่านเลยนะครับผม
ค่ะ คุณทักทายหน่อยดีกว่านะวันนี้วันสำคัญ
อุ้ยอ่านไม่หมดอ่านไม่หมดจริงๆอ่านหมดนี่ไม่ไหวอ่ะ
แค่ชื่อก็ได้แค่ชื่อก็ได้
อุ้ยมันเยอะมากเลยคุณเอามาดูการจราจรกันดีกว่าไม่อ่านไม่หมดจริงๆนะ
เดี๋ยวดิฉันอ่านให้
เดี๋ยวพอทักคนนี้คนนั้นไม่ทักเดี๋ยวงอนเราอีกนะขอบคุณมากขอบคุณมากเลยท่าน
โอเคตอนนี้เราไปดูสภาพการจราจรกันหน่อยค่ะ
ครับผมตอนนี้มาตรวจสอบสภาพการจราจรกันหน่อยนะครับทางด้านของพระรามหนึ่งพระรามหนึ่งตอนนี้มีชะลอตัวแล้วนะบริเวณช่วงหน้าห้างนะครับมาจากทางด้านของเพลินจิตมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกปทุมวันส่วนทางฝั่งของพญาไทก็เริ่มหนาแน่นนะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกราชเทวีแยกพญาไทฝั่งกลับกันก็มีปริมาณรถเยอะเช่นเดียวกันแต่ก็ยังได้ตามรอบไฟอยู่สุขุมวิทนะครับฝั่งขาเข้าขาออกขาออกนี่จะมาสะสมช่วงแถวเอกมัยมาทางด้านของแยกพระโขนงถ้าผ่านพ้นจุดนี้ออกไปเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นส่วนฝั่งกลับกันขาเข้าปริมาณรถมากก่อนถึงพร้อมพงษ์ครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกอโศกสุขุมวิทยังเคลื่อนตัวได้ตามรอบไฟอยู่ด้านบนสะพานพระปกเกล้าหนาแน่นนะครับด้านของประชาธิปกทั้งสองด้านที่จะมุ่งหน้ามาแยกบ้านแขกจุดนี้นะครับบริเวณจุดนี้ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นทั้งสองฝั่งครับส่วนด้านของสะพานปิ่นเกล้าฝั่งขาเข้าชะลอตัวนะครับฝั่งกลับกันไปสะสมด้านของถนนบรมราชชนนีครับทางฝั่งของสะพานพระราม
ค่ะ
8จะเคลื่อนตัวได้ดีกว่าจะมีสะสมบริเวณช่วงของวิสุทธิกษัตริย์นะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกจปรครับส่วนด้านของราชพฤกษ์นะครับเมื่อสักครู่เห็นว่ามีท้ายแถวแล้วนี่ครับตอนนี้ชะลอตัวฝั่งขาออกเนี่ยท้ายจะอยู่ช่วงตัดบรมส่วนฝั่งขาเข้าท้ายจะอยู่ช่วงผ่านพ้นเชิงทางขึ้นอุโมงค์ประขุนกองขึ้นมานะครับก็หัวแถวอยู่บริเวณใกล้เคียงข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปทั้งสองด้านเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับผม
ค่ะ
พี่วันบางรักขอบคุณด้วยนะครับก็บอกว่าที่ถนนสุรศักดิ์แน่นๆแล้วค่ะตอนนี้อ๋อ
ค่ะตอนนี้วรยาก็แน่นค่ะเพราะว่าพี่วันบางรักเอาขนมมาให้
อร่อยไหม
<laughs> อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณพี่วันบางรักด้วยนะครับแล้วก็มาสมทบทุนวีลแชร์กับทางจสร้อยด้วย
ใช่นะคะ
ก่อนหน้านี้รัชดาภิเษกฝั่งขาเข้าทางลงอุโมงค์รัชโยธินมีอุบัติเหตุด้วยนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถเก๋งเห็นบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจุดนี้แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ทราบแล้วนะครับอยู่ระหว่างให้ความช่วยเหลือกันอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ทางคุณอาร์มบอกว่าเป็นแฟนรายการหน้าใหม่อ๋อฟังได้ปีนิดๆนะฮะโอ้ขอบคุณมากนะครับปีนิดๆ
ค่ะ อืม โอ้ ขอบพระคุณมากนะคะคุณระพีบอกว่าฟังตั้งแต่สมัยมีรายงานจราจรบนเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้นานมากสวัสดีพี่กินนานะด้วยนะฮะหายไปนานเลยนะฮะวันนี้กลับมาเรียกสมเหมาเหมือนเดิมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะ <laughs> อ่าใช่เลย
แล้วก็วันนี้ใน TikTok ค่อนข้างที่จะคึกคืนเหมือนกันนะก็ใน
ใช่ใช่
TikTok ก็บอกมาด้วยนะฮะบอกว่าเสื้อสวยค่ะ บอกว่าขอดูแว่นหน่อยแว่นเดี๋ยวสิครับใจเย็นๆนะฮะผมยังไม่ได้ของมาเลยนะฮะแต่ว่าติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ถ้ายอดคนดูถล่มทลายเยอะแบบนี้คิดว่าสปอนเซอร์คงใจอ่อนบ้างละครับผม
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวฉะนั้นนะคะฝากไว้ด้วยถ้าใครที่อยากจะได้ของรางวัลน่ารักน่ารักนะเป็นพรีเมียมของจสร้อยต้องติดตามกันนะ ยอดคนเอาเดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยนะ
ใช่
วันนั้นเนี่ย 18 กันยายนนะคะ ถ้ายอดน้อยเราไม่แจกดีกว่ามาคุณ
แล้วยังไงแล้วคือเขาให้มาเราก็เก็บไปเลยใช่ไหมเป็นของส่วนตัวสองคนเลยใช่ไหม
เราเก็บเอาไว้วันไหนยอดเยอะอยู่ๆแบบยอดเยอะขึ้นมาเราแจกใช่
อ๋อนึกจะแจกเมื่อไหร่ก็แจกใช่ไหม
เพราะว่าเราไม่ได้ให้แบบเจาะจงเฉพาะวันไงวันไหนยอดเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีจากโตโยต้ามาอีก
โอ้โห
รับรองเลยโตโยต้าเนี่ยอยู่กับเรานานๆเลยแหละ เขาอาจจะอยู่จนกว่าเสมาจะเลิกจัดไปเลยก็ได้แล้วก็เป็นคนอื่นมาจัดแทนเขาก็ยังอยู่กับเราต่อนะฮะ
จะได้หรอจะได้หรอ
นะฮะตอนนี้ทางด้านของบนสะพานพระราม7 หนาแน่นแล้วนะครับฝั่งที่จะข้ามมาทางด้านของวงสว่างมุ่งหน้ามาทางด้านของรัชดาภิเษกแยกประชานุกูลต่างระดับรัชวิภาตอนนี้เคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีท้ายแถวสะสมอยู่บริเวณเชิงทางขึ้นสะพานพระราม7ด้านนี้เลยนะครับส่วนฝั่งกลับกันเคลื่อนตัวได้ดีกว่าแต่ก็มีชะลอตัวช่วงรัชโยธินรัชวิภามาทางด้านของแยกประชานุกูลถ้าผ่านพ้นจุดนี้มาวงสว่างขึ้นสะพานพระราม7ต่อเนื่องจรัญสนิทวงศ์ไปที่แยกบางพลัดยังเคลื่อนตัวได้ครับด้านของสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีฝั่งขาเข้าเชิงทางขึ้นผ่านพ้นข้ามแยกบางพลัดมาเล็กน้อยมีท้ายแถวสะสมชะลอตัวจนมาถึงถนนขาวสุโขทัยโอ้ยังหนาแน่นอยู่นะครับสำหรับจุดนี้เคลื่อนตัวได้ช้าราชวิถีก่อนถึงแยกสังฮีมีชะลอตัวเหมือนกันแต่ว่าด้านบนสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีฝั่งขาออกยังเคลื่อนตัวได้ดีกว่าต่อเนื่องไปถนนสิรินธรยังใช้การได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลัวไม่เห็นกลัวไม่เห็นเดี๋ยวจะไม่ได้คู่กับคุณวรยา
ก็ไม่เห็น ใช่ดิฉันอุตส่าห์ส่งสัญญาณกับคุณแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องใส่เสื้อเหมือนกันนะ
อ่ะคู่กันหน่อยคู่กันหน่อย นี่สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง
อืมเอาตัดภาพสองคนหน่อยสิตัดภาพสองคนเออเป็นไงล่ะดูดีดูดี
เป็นไงเป็นไง ที่นั่งเอียงไม่ได้อยากให้เห็นตรงโลโก้ตรงนี้หรอกนะสายตายาวฮะมองจอไม่เห็นก็เลยต้องนั่งเอียงๆออกมานะฮะ
นี่ถ้าอยากได้เสื้อคุณเสมาก็จะได้กลิ่นคุณเสมาด้วยแต่ถ้าอยากได้เสื้อวรยาก็จะได้วรยาไปด้วย
เอาเลยอ่ะนะฮะปิดกันเป็นแถวเลยใน
เอาอะไร
YouTube ของเราตอนนี้
<laughs>
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เอา เอาจะรีบไปไหนล่ะ
วันนี้มาแค่นี้แหละวันนี้มาแค่นี้พอให้หอมปากหอมคอ
ตอนแรกอ่ะคุณเสมาแอบจะเบี้ยวด้วยแหละบอก
เฮ้ยเราคุยเรื่องนี้อยู่คุยเรื่องลูกค้าอยู่ มีเรื่องอื่นคุยอยู่
หรอ
เราไปคุยกับเขามา
จริงหรอ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องออกไปคุยกับเขาอีก
ทำไมคุณไม่บอกดิฉันนะไม่ให้ดิฉันไปคุยด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรกลัวไม่ได้การไม่ได้งานคุณไปคุยด้วยเดี๋ยวว่าจะกลายเป็นเรื่องอื่นไป
ขอบคุณมากๆที่เข้ารายการนะคะ
ครับผมยินดีเสมอฮะครับผม
เดี๋ยวช่วง 16 นาฬิกาเรามารายงานแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเป็นรูปแบบขรึมๆนะคะรูปแบบแบบเหมือนไม่ใช่คุณเสมา
ใช่ ใช่
อะไร
คิดถึงนะ
อ่ะเอ้ย
30ไง30คิดถึงนะ
อ่ะโอเคขอบคุณคุณเสมาด้วยค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา